ผักสลัดก็มีหลากหลายสายพันธุ์ แต่เฮาสิปลูกผักสลัดก็ต้องเลือกว่าคนในพื้นที่เฮาชอบกินสลัดหยังเนาะจ้าพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ลำไพสิมาให้วิธีการเพาะสลัดสำหรับ เอฟ ซี ที่ขอแม่ลำไพไว้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ พี่น้องขอไว้ว่าผ้าเพาะเมล็ดพันธุ์ผักสลัดแน่สำหรับมือใหม่จ้าพี่น้อง อันนี้แนวทางสำหรับมือใหม่เลยเฮ็ดนำแม่ลำไพสิเฮ็ดง่ายที่สุดแล้วจ้าพี่น้อง เพราะว่าแม่ลำไพสิบ่เฮ็ดให้เกษตรที่ให้มันยุ่งยากวุ่นวายเอาแบบง่ายๆมีจังใดเอาจังสันจ้าพี่น้องเฮ็ดแบบง่ายๆสำหรับสลัดที่คนนิยมชอบกินในพื้นที่ของแม่ลำไพตัวนี้จะเป็นอ่า อ่าสลัดอ่าผักกาดหอมผักกาดหอมอิตาลีตัวนี้เขาค่อนข้างจะเป็น กอใหญ่พอสมควรนะจ๊ะพี่น้องเนาะคล้ายๆกับ คล้ายๆกับสลัดแก้วแต่กับบ่ห่อแต่เขาก็จะกรอบจ้ะพี่น้องเขาก็จะกรอบตัวนี้ก็คือ ผักกาดหอมอิตาลีจ้ะอันนี้ก็นิยมกินอยู่ สำหรับบ้านแม่ลำไผ่จ้ะพี่น้อง ผักกระถางแม่ลำไผ่ก็ขายออกไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ขายออกไปน้ำ ขยายเพาะไปน้ำก็ขายไปน้ำและสำหรับอีกตัวหนึ่งที่แม่ลำไผ่บ้านแม่ลำไผ่นิยมกินก็คือสลัดแก้ว แต่สลัดแก้วถ้าอากาศบ่เย็นเขาจะบ่ห่อจ้ะพี่น้อง ถ้าเลยหน้าหนาวไปแล้ว สลัดแก้วเขาจะบ่ห่อ แม่ลำไผ่จะบ่ปลูกจ้ะ จะบ่ปลูกอีกรุ่นต่อไปแต่จะปลูกเป็น butterhead แทนจ้ะพี่น้องเพราะว่า butterhead เขาเป็นเขาเป็นทรงนี้ของเขาอยู่แล้วเนาะ เขาเป็นแบบรูปทรงนี้อยู่แล้วเขาก็จะห่อตัวของเขาแบบนี้ ถึงจะบ่หนาวเขาก็จะห่อจ้ะพี่น้องตัวนี้แม่ลำไผ่คิดว่าจะปลูกได้ทั้งปีอยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ลำไผ่จะปาดให้เบิ่งเนาะ สำหรับผู้ที่อยากเบิ่งแล้วก็อ่ะอยากรู้ว่าข้างในเพิ่นเป็นแบบใดแล้วก็รสชาติเพิ่นเป็นแบบใดเนาะจ้ะก่อนเฮาสิไปเพาะเมล็ด อันนี้คือ butterhead จ้ะพี่น้อง butterhead ก็คือนี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ butterhead เบเตอร์ฮัทวาสันจ้ะพี่น้องนี่แหละแม่ลำไผ่เอามาเพาะมื้อนี้แม่ลำไผ่สิเอาซ่องซ่องละยี่สิบบาทมาเพาะ ตัวนี้ สิพาพี่น้องเพาะแต่ก่อนอื่นแม่ลำไผ่สิให้เบิ่งเพราะว่าก็มี เอฟ ซี หลายคนถามแม่ลำไผ่มาอยู่ว่าแม่นแม่นผักกาดหยังว่าซั่นเพิ่นบ่เคยเห็นเนาะอันเพิ่นว่าคิดว่าเป็นผักกาดผักกาดห่อผักกาดขาวห่อจ้ะพี่น้อง นี่แม่ลำไผ่สิปาดให้เบิ่งเนาะ ข้างในเพิ่นจะเป็นแบบนี้จ้ะเพิ่นเพิ่นจะต้นเล็กๆตะมุตะมิแบบนี้จ้ะพี่น้อง ต้นเล็กๆตะมุตะมิแต่ว่าข้างในเพิ่นจะ เอาไว้โดนแล้วก็บ่ดีจ้ะพี่น้อง แม่ลำไผ่ก็คอยทยอยตัดออกละ คอยทยอยตัดออกแล้ว ข้างในเพิ่นจะเป็นขาวๆแบบนี้จ้ะพี่น้องนี่ จะเป็นคือผักกาดห่อเนาะนี่ถ้าเฮาเอาไปโดนเนาะก็สิห้อยแมลงอีหยังแทะไปจ้ะพี่น้องนี่ ข้างในเพิ่นจะเป็นแบบนี้หวานจ้ะพี่น้องกรอบแล้วก็หวาน ข้างในเพิ่นจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง นี่ จะเป็นคือผักกาดขาวห่อเลยแล้วก็รสชาติ หวานกรอบจ้ะพี่น้องนี่เห็นบ่ อันนี้คือพันธุ์ butterhead ด้วยจ้ะพี่น้อง พันธุ์ butterhead เบตเตอร์ฮัทจ้ะพี่น้องนี่พันธุ์นี้ถ้าพี่น้องอยากปลูกก็ไปหาซื้อเอาเด้อจ้ะพี่น้องนี่ นี่ butterhead เบตเตอร์ฮัทเพิ่นว่านี่จ้ะพี่น้อง ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ลูกลูกค้า ลูกค้าชอบชอบจ้ะพี่น้อง แม่ลำไผ่กำลังทยอยตัดขายเบิดไปไกลสิครึ่งแล้วจ้ะนี่ มันจะกรอบแล้วก็จะหวานจ้ะพี่น้องเดี๋ยวแม่ลำไผ่สิพาพี่น้องไปเพาะเพาะแบบง่ายๆอันนี้เพาะง่ายปลูกง่ายเด้อจ้ะพี่น้องนี่แม่ลำไผ่ว่าปลูกง่ายที่สุดเลยล่ะ เดี๋ยวแม่ลำไผ่จะพาพี่น้องไปเพาะจ้ะพี่น้อง ตัวนี้กะ ตัวนี้กะอยากออก ห่อๆแต่ว่าอีหยังเนาะพี่น้อง แต่ว่า แม่น้ำไผ่ว่า ถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นห่อเขาถ้าเพิ่น เพิ่นก่อใหญ่ๆกกใหญ่ๆถ้าเพิ่นงามๆแล้วเพิ่นก็จะมี อันคนจะกินแต่ขัดใส่ข้างในจ้ะพี่น้องกาบแบบนี้เพิ่นก็จะบ่ค่อยกินเนาะ อันนี้ก็ส่วนส่วนถิ่มน่ะหลายกว่าหลายกว่าส่วนกินจ้ะ แม่น้ำไผ่ก็พยายามปลูกไว้ให้เบิดทุกอย่างอยู่ดอกแต่ว่า ก็ สายพันธุ์ที่พี่น้องเพิ่น แต่ว่าถ้าเขาอยู่ลมแบบนี้เขาจะ งามๆอวบๆแบบนี้เขาจะ บ่ขมจ้ะพี่น้องก็จะบ่ขมแต่เฮาก็มีวิธีอยู่แม่ลำไผ่ก็สิมีวิธีมีสูตรสำหรับเฮ็ดบ่ให้ผักอ่าขม ในระยะเฮาใกล้สิตัดอยู่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้เอาวิธีเพาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็กินดีจ้ะพี่น้องนี่ กรอบ กรอบกัน ตัวนี้ก็ตัดลงไปขายแน่แล้วจ้ะพี่น้องตัดลงไปขายแน่แล้ว แม่ลำไผ่บ่ได้รดน้ำได้จ้ะพี่น้องมื้อเช้านี่ แม่ลำไผ่ไปตลาดไปส่งพัสดุให้ลูกค้าไปส่งเมล็ดพันธุ์ ตัวนี้ก็กินอยู่จ้ะลูกลูกค้าก็กินดีอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ตัวที่ลูกค้าชอบบ้านแม่ลำไผ่ก็มี butterhead นี่ล่ะแล้วก็ไอ้สลัดแก้วจ้ะพี่น้องสลัดแก้วบ้านแม่ลำไผ่มักหลาย มื้อนี้พาเอาวิธีเพาะ อันนี้หอม หอมหอมธรรมดาจ้ะหอมแบง หอมแบงธรรมดาจ้ะพี่น้อง หอมธรรมดา ปลูกไว้จังได้ก็งามดอกจ้ะพี่น้องอยู่กับน้องสิให้อาหารเขาเนาะ สารอาหารเขาพ่อเขาก็งามเองจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะอันนี้แม่ลำไผ่เพาะไปแล้วตัวนี้ก็คือเพาะพริกจ้ะเพาะพริกดำไว้ ตัวนี้สองสามสี่อันนี้ก็ว่าท่านเพาะ สำหรับ อ่า คลิปนี้แม่ลำไผ่สิพาพี่น้องเพาะ อ่าสลัดจ้ะพี่น้องสำหรับดินนี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับดินนี่แม่ลำไพก็จะใส่เป็นดินเก่า ใส่เป็นดินเก่าซึ่งบ่ได้ปรุงอีหยังมากมายจ้าพี่น้องเขาก็มีส่วนผสมของแกบแต่ว่า แม่ลำไพจะให้ดินหลายเป็นหยังคือแม่ลำไพต้องให้ดินหลายเพราะว่า เวลาแม่ลำไพเพาะใส่หนีแล้ว แม่ลำไพจะไปใหญ่ลงใส่อ่ากระถางเลยได้จ้าพี่น้อง แม่ลำไพจะโรยแบบห่างๆจังหน่อยแล้วก็กิ่มเลยจ้าใส่หางใส่หางซ้อนเฮานะ แค่กิ่มทีละต้นละต้นไปลงกระถางเลยจ้ะพี่น้องจะย้ายไปลงต้นลงกระถางโดยตรงเลยจะบ่ได้ไปย้ายไปใส่อีกก็คือว่าในนี่ก็คือแล้วเลยจ้ะพี่น้องแม่ลำไพบ่ได้ใส่หยังอีกเด้มีแต่แค่ดินดินเก่าซื่อๆดินเก่าที่เคยผ่านการปลูกผักมาแล้วแค่นี้ บ่ได้ปรุงหยังอีกจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพสิเพาะแบบ แบบนี้เลยบ่ได้บ่ต้องไปปรุงอีหยังมากมายจ้ะพี่น้อง บ่ต้องไปปรุงอีหยังดอกเดี๋ยวเดี๋ยวก็เกิดขึ้นมางอกขึ้นมาได้ได้ใบกิ่งขึ้นมาใบหนึ่งเฮาก็ ใส่ปุ๋ยทุ่งเศรษฐี ผสมน้ำลดเอาเลยจ้าพี่น้องแค่รอบเดียวก็ได้เพาะแล้ว มาเบิ่งกันว่าเพิ่นสิหลายปานใดจ้ะก็หลายอยู่เด้จ้าพี่น้อง สิได้สองสามถาดจ้าพี่น้องนี่ หลายอยู่ แม่ลำไพสิเพาะสามถาดจ้าพี่น้องถ้าเพาะถาดเดียวอ่ะ เพิ่นสิแน่นเกินไปแล้วเวลาเฮากิมเนาะเวลาเฮากิม เพิ่นจะติดไปหลายต้นจ้าพี่น้อง ก็โรยแบบห่างๆจ้ะพี่น้องโรยแบบห่างๆ จักหน่อย คืออ่า ซ่องนี่นะแม่ลำไพจะโรยได้สามแต่แม่ลำไพจะยังบ่ทันปลูกเบิดเด้อจ้ะพี่น้องแบ่ง แบ่งบ่อยง่ายคือแบ่งสามเทียเนาะ นี่ปลูกเทียเดียวบ่ได้จ้าพื้นที่บ่หลายจ้ะพี่น้องเฮาก็ สามารถเอาไว้ได้เก็บไว้ เก็บไว้อุณหภูมิธรรมดาเก็บไว้ธรรมดาจ้ะพี่น้องเก็บไว้แบบธรรมดา แล้วก็ ดินนี่จ้ะ ดินนี่ก็คือเป็นดินน่ะ ดินที่ผสม แกบผสมกับดินนิดหน่อยจ้ะพี่น้องผสมหลายเด้ แกบแกบสดนี่แหละ แต่ว่าผสมกับดินน้ำแน่จักหน่อยจ้ะพี่น้องเพื่อให้เขามีน้ำหนักจักหน่อยเพื่อเฮาสิบ่ได้ปกปกหนาปานใดเนาะ เมล็ดพันธุ์มันจะขึ้นได้ง่าย ปกพ่อ พ่อว่าบ่เห็นเมล็ดนี่แหละจ้ะพี่น้อง ง่ายๆแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องวิธีเพาะของแม่ลำไพก็เฮ็ดแบบนี้บ่ได้ไปเพาะใส่แผงใส่ถาดบ่ได้ไปใส่อ่ะ เพาะใส่ กระดาษทิชชู่ทิชชี่อิหยังยากแม่ลำไพสิเพาะแบบนี้เลย ทุกทุกผักทุกอย่างแม่ลำไพสิเพาะแบบนี้เพาะแบบนี้เราก็กินไปลงกระถางเลยจ้ะพี่น้องมันจะง่ายง่ายดีบ่ได้ย้ายหลายอันหลายอย่างหลายทีหลายทางจ้ะพี่น้องแค่นี้ได้จ้ะพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี เฮ็ดนำแม่ลำไพได้ ง่ายๆเลยจ้ะ สำหรับการเพาะผักแบบง่ายๆ และนี่จ้า อีกตัวหนึ่งที่แม่ลำไพสิเพาะอยู่มื้อนี้ อันนี้ผักชีลาวฝรั่งจ้าพี่น้องผักชีลาวฝรั่งหรือหรือว่าฟินเนตนี่นะจ้าพี่น้อง เป็นเป็นผักชีลาวฝรั่งแม่ลำไพเคยปลูกทุกปีแม่ลำไพชอบกินจ้าพี่น้องชอบกินแต่ว่าบ้านแม่ลำไพเพิ่นกินบ่เป็นดอกเพิ่นบ่รู้จักพร้อมเพิ่นย่านเบี้ยแต่ว่าแซ่บแซ่บจ้าพี่น้องกรอบหวาน แม่ลำไพชอบกินเพิ่นจ้ะกินเพิ่นหอม แล้วก็จะเพาะนี่จ้ะคืนชายจ้าพี่น้อง จะเพาะคืนชายนำ แม่ลำไพก็จะเพาะไปแบบนี้เองจ้าพี่น้อง ตัวนี้เฮาก็สิเพาะแบบนี้คือกันจ้าพี่น้อง ผักชีลาวฝรั่งเฮาก็สิเพาะแบบนี้ไปคือกัน โรยห่างๆนี่แหละ เวลาเขาเกิดขึ้นมาเฮาก็จะแยกต้นคือกันจ้าพี่น้องเขาสิต้นบักใหญ่ได้จ้าพี่น้องต้นซ้ำกันกับเงาผักอ่า ผักสลัดเมื่อกี้ล่ะ butterhead เลยล่ะเงาเขาจ้าพี่น้องเงาใหญ่ ต้นก็คือผักชีลาวเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้องแต่ว่าเขาจะเป็นเงา เงาเขาจะใหญ่แล้วเขาก็ มีกลิ่นที่หอมจ้าพี่น้องหอม เป็นผักผักชีผักชีต่างประเทศเนาะจ้าพี่น้อง แม่ลำไพเพาะผักเฮ็ดแบบนี้ได้จ้าพี่น้องแม่ลำไพบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดยากเด้ แม่ลำไพสิเฮ็ดแบบง่ายๆเลยเพาะผักหยังแม่ลำไพก็สิเฮ็ดแบบนี้ แม่ลำไพก็สามารถได้กินได้ขายคือเก่าจ้าพี่น้องแม่ลำไพบ่เฮ็ดให้มันยากบ่ไปเพาะใส่แผงใส่หยังดอกจ้าพี่น้อง เพาะแบบนี้แต่ว่าพยายามดินที่เฮาเพาะเนาะจ้าพี่น้องเนาะอันนี้แม่ลำไพสิแนะนำ ดินที่เฮาเพาะให้เป็นดินโอ้จ้าพี่น้อง <laughs> ดินที่เฮาเพาะ พยายามให้เป็นดิน ให้เป็นดินซะส่วนหลายอย่าให้เป็นแกบหลายจ้ะพี่น้องถ้าเป็นแกบหลายเวลาเฮาเวลาเฮาใหญ่ต้นกล้าเวลาเฮาหางหางซ้อนกิ่งแบบนี้ดินเพิ่นจะแตกจ้ะพี่น้อง บอกง่ายๆก็คือบ่ให้ดินร่วนซุยจนเกินไปดินเพิ่นจะแตกออกจากราก ดินกับรากผักเพิ่นจะบ่จับกันดี ถ้าเฮาให้ดินหลายถ้าเฮาเวลาเฮาแคะไปปลูกดินจับรากผักหลายมันก็สิบ่เหี่ยวจ้ะมันก็สิปลูกง่ายจ้ะพี่น้องก็สิปลูกง่ายตัวนี้แม่ลำไพจะหว่านขึ้นช่าย ช่องหนึ่งจะหว่าน เพราะว่าเฮ็ดสำรองไว้จ้าพี่น้องเพราะว่ากระถางจักน้อยก็หมดแล้วจ้าขายกระถางจักน้อยก็หมดแล้วจ้าพี่น้องขึ้นช่ายนี่เขาใส่เวลาโดนพอสมควรจ้า ช่องนี้แม่ลำไพจะหว่านได้ อ่า ได้สามผุนได้จ้าพี่น้องนี่ช่องสิบบาทนี่ จะได้สามแปลงผุนได้จ้าพี่น้องมันหลายได้จ้าพี่น้องหว่านทีคักก็บ่ได้ หว่านหลายคักก็บ่ได้จ้าพี่น้อง กระพุกไปตามปกติจ้า บกไปคือกันเหมือนเนี่ยจ้าพี่น้องแล้วเราก็รดน้ำชุ่มๆไว้ แต่พยายามอย่าให้ขาดน้ำให้รดน้ำเสาแรงเสาแรงไว้จ้า เพราะว่าเขาต้องการน้ำในช่วงระยะเมล็ดเขากำลังพองโตถ้าขาดน้ำเขาจะยุบแล้วเขาจะว่งอกจ้าพี่น้อง เขาจะยุบภาษาอีสานสิเอื่นว่าพ่งแวบจ้าพี่น้อง <laughs> ภาษาไทยเพิ่นสิว่ายุบตูเนาะพองขึ้นแล้วก็ยุบลงมันก็จะบ่เกิดจะบ่งอกนะจ้าพี่น้อง ง่ายๆแบบนี้จ้าสำหรับวิธีเพาะ สลัดแล้วก็ผักต่างๆ ของแม่ลำไผ่เฮ็ดแบบง่ายๆอันนี้มือใหม่เฮ็ดได้นำง่ายๆได้จ้าพี่น้องเวลาเขางอกขึ้นมาเขาก็ใส่ อ่าหางซ้อนนะแคะ ไปเหน็บใส่กระถาง โดยตรงเลยจ้ะบ่ได้ง่ายหลายหม่องหลายทีจ้ะพี่น้อง หวังว่าคลิปนี้มือใหม่คงสิเฮ็ดนำได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮ็ดง่ายๆ แค่รอว่าเมล็ดเขาจะงอกบ่แค่นั้นจ้ะพี่น้องมาลุ้นกันแค่ว่าเมล็ดเพิ่นจะงอกบ่ จะงอกบ่งอก อันนี้อยู่กับ อ่าบริษัทอยู่กับเมล็ดพันธุ์ที่ว่าเก็บโดนบ่โดนเบิดอายุบ่เบิดอายุเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้ต้องมาลุ้นกันแล้วจ้าพี่น้อง ถ้างอกขึ้นมาแล้วคือร้อยเปอร์เซ็นต์เฮาได้ไปต่อจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่ลำไผ่สิ ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะกราบขอบคุญขอบคุณพี่น้องป้องปายจ้า สวัสดีค่ะ